สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หญิงถือป้ายถูกครูอนาจารชี้ อยากได้กำลังใจ หลังเตรียมกลับโรงเรียนฟังผลสอบสวนวันนี้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สืบเนื่องจากกรณีหญิงสาวใส่ชุดนักเรียนถือป้าย มีข้อความ หนูถูกครูทำอนาจาร โรงเรียนไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัย ในการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนเลว ที่ใต้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สยาม โดยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ กระทั่งหญิงคนดังกล่าวทราบต่อมาว่า เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ชื่อเอิน ได้ออกมาชี้แจงรายละเอียด ความคืบหน้าล่าสุด เอินได้เปิดเผยว่า จะเดินทางกลับไปยังโรงเรียนย่านบางแค เพื่อรับฟังผลการสอบสวนในองค์กร วันที่ สิบแปด ธันวาคม เวลา สิบสาม นาฬิกา โดยจะมีการขอบคุณโรงเรียนที่ตอบรับสิ่งที่ตนร้องเรียนเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งยังระบุว่าตนต้องการกำลังใจอย่างมากในวันดังกล่าว และยังรักและศรัทธาในความเป็นมนุษย์ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ